เดี๋ยวถามดิว่าพร้อมไหม
พ่อเป็นไงบ้างอะพ่อพร้อมยัง พ่อพร้อมยัง
สู้ๆนะ
เสียงของเจ้าเพชรอำนาจรื่นเริงที่ถูกส่งข้ามทวีปมายังประเทศไทย โดยเจ้าตัวได้แสดงถึงความมั่นใจก่อนที่จะขึ้นชกในรอบ 16 คนสุดท้ายกับโซฟิยานอูมิฮา นักชกวัย 21 ปีจากประเทศฝรั่งเศส สำหรับบรรยากาศล่าสุดที่บ้านเลขที่ 68 หมู่ 1 ตำบลเขาบางแกรก อำเภอหนองฉาน จังหวัดอุทัยธานี ซึ่งเป็นบ้านของอำนาจรื่นเริง โดยในช่วงค่ำที่ผ่านมานางสาวมารีรัตน์เพ็งแสง ภรรยาของอำนาจได้จัดเตรียมสถานที่เพื่อรองรับบรรดาญาติพี่น้อง และผู้คนที่จะเดินทางมาร่วมส่งแรงเชียร์ในครั้งนี้
ครับมันเตะหมดแล้วครับ
โดยภรรยาของอำนาจเผยว่าสามีได้วิดีโอคอลมาจากประเทศบราซิล และได้แสดงความมั่นใจก่อนที่จะขึ้นชกในรอบ 16 คนสุดท้ายนี้
ก็พูดคุยหนูก็ถามเขาว่าเป็นไงมั่งเขาก็เลยบอกว่าก็ร่างกายดีก็ปกติ เขาบอกเขาจะตั้งหนูก็เลยบอกว่าให้เขาตั้งใจ ทำให้ดีเขาก็เลยบอกว่ามั่นใจเขาบอกให้หนูว่ามั่นใจเขาเขาบอกว่าได้แน่เขาว่าอย่างนี้
ขณะที่นายเสมอเหล่าแช่มรองนายกเทศมนตรีตำบลเขาบางแกรกกล่าวว่า ในฐานะตัวแทนของคนจังหวัดอุทัยธานีตนรู้สึกภาคภูมิใจในตัวอำนาจและมั่นใจว่านักชกวัย 38 ปีรายนี้จะนำเหรียญทองกลับมาฝากพี่น้องชาวไทยได้อย่างแน่นอน
อำนาจพอผ่านไหวไหมเขาบอกเขาดูแต่ครับคนพูดแล้วเขาบอกอำนาจ ไปถึงเหรียญทองแน่ครับครับผมเองก็ภาคภูมิใจนะครับก็ส่งแรงใจให้น้องเขาได้ประสบความสำเร็จนะครับ
สำหรับการขึ้นชกระหว่างอำนาจรื่นเริงกับโซฟิยานอูมิฮา นักชกวัย 21 ปีจากประเทศฝรั่งเศส จะเริ่มในเวลา 3:30 น.เป็นต้นไป ซึ่งทีมข่าวของเราจะเกาะติดสถานการณ์ รวมถึงนำภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมในข่าวช่วงถัดไป อชิรวัฒน์ พลสวัสดิ์ถ่ายภาพ Kittiphot Neawbantad รายงานจากจังหวัดอุทัยธานี